วันนี้จะ ตอนแผ่นตัวอ่อนไปบางส่วนนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเก็บไว้ที่เดิมคือแผ่นข้างล่างสุดแล้วก็ ข้างบนสุดครับ อ่ามาแล้วทุกคน แผ่นล่างสุด ไม่ต้องใช้มีดกรีดนะครับ ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ออกมาแล้วสวยๆโอ้โห ตัวอ่อนแน่นๆครับทุกคนนี่ เดี๋ยวครับผม เก็บใส่กระเป๋าก่อนนะครับ ออกมาแล้วสวยๆจ้า ลุ้นกัน ตัวอ่อนว้าว สวยสุดๆครับทุกคน ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ ตัวอ่อนสวยมากนะครับอื้อหือ เก็บใส่กระเป๋าก่อน แผ่นต่อไป โอ้โหแผ่นนี้ยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้าง ว้าว เดี๋ยวครับผม ต่ออานต่อดำหรือว่าต่อหมอน สวยๆนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าจะได้กี่แผ่น แผ่นเริ่มใหญ่ ใส่กระเป๋าเริ่มยากแล้วครับโอ้โห ลุ้นแผ่นที่สี่กัน สวยไหม โอ้โหหนักเหมือนกัน ว้าวสวยๆทุกคน เริ่มเต็มกระเป๋าแล้วทุกคน นี่ครับผมสี่แผ่นเกือบเต็มแล้วนะครับ ลุ้นต่อแผ่นที่ห้า เด็กๆออกมาได้แล้วจ้า อ่ะโอ้โห ได้มาครึ่งเดียวครับ แผ่นบน ต้องดูตัวนางพญาด้วยนะครับพยายาม อย่าให้ตัวนางพญาออกมาด้วย ชิ้นเล็กๆดูตัวอ่อนกันนะครับ แผ่นล่างสุด ขั้นตอนนี้คือ การ ปัดแม่ของต่อออกไปนะครับแล้วก็ หักไอ้ตรงที่ แหลมๆออกให้หมด ระหว่างเดินทาง ต่อจะได้ไม่เสียนะครับ นี่เลย ได้แล้วครับผมหนึ่งแผ่นสวยๆนี่ครับทุกคน สวยมากครับ แผ่นที่สอง ปัดแม่ของต่อออกให้หมด โอ้โหแผ่นนี้ เบลเลอร์เลยครับทุกคน มีตัวอ่อนด้วย ตัวอ่อนหลุด ใส่กระเป๋าไป นี่เลยครับปัดให้หมด ใส่กระเป๋าลงไป นี่คือผลของการที่เรา ไม่เอาตรงที่แหลมๆพวกนี้ออกนะครับ ทำให้ต่อช้ำเลยครับผมนี่ทุกคนเห็นไหมครับ เสียเป็นบางจุดนะครับเนี่ย แผ่นที่สี่ ใส่กระเป๋าลงไป ต่อรังนี้ผมจะเอามาแค่ห้าแผ่นนะครับ เขาจะเหลือ แผ่นบนสุดแล้วก็ล่างสุดนะครับ ปลายปีเราจะ กลับมาลุ้นอีกรอบหนึ่ง ว่าถูกนายพรานคนอื่นเอาไปก่อนแล้วหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมต่อสวยๆฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ